เข้าอยู่บ่สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้เดี๋ยวพา มาดูครับ พอดีมี FC โทรมาบอกครับการใส่ น็อตเขาเรียกว่าน็อตอะไรนะ น็อตจี้น็อตจี้ครับ น็อตจี้ โดยที่เราไม่ต้องใช้ น้ำยากันคลายนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าใช้อะไร เดี๋ยวดูฐานปั๊มก่อน นี่ ฐานปั๊มเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่ฝีมือผมเชื่อมเองนะนี่ ใช้ได้ น่าจะอยู่ แค่นี้ก็อยู่แล้วนี่ ตัวนี้คือตัวรัดสายพานครับดึงสายพานรัด นี่ครับฐานของเรา โอเคอยู่ มาตรฐานเหล็กรางหน้าสี ตัวนี้จับไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาไปเชื่อมเต็ม ตรงนี้ครับ ตำแหน่งที่เราจะวางปั๊ม นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาจับอยู่ที่ตรงนี้ก่อน พอเราจับได้ตำแหน่งปุ๊บเราจะถอดปั๊มออก เดี๋ยวจะทำการเชื่อมดีๆครับ สายพานตัวนี้ คือตัวชุดปั๊มเนี่ย มันจะมาประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้ครับตัวนี้ ชุดปั๊มอยู่ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองดูก่อนครับว่า ต้อง เปลี่ยนมอลเล่ใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามอลเล่ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่เนี่ย เพื่อบางทีรอบอาจจะไม่ได้กันครับ เดี๋ยวรอชมได้เลย อันนี้น่าจะเสร็จครับติดตั้ง เข้าไหมจาน ฮะ
เข้าแต่มันเบี้ยว มันไม่แหลม
นี่ครับ น้ำยากันคลาย <laughs> ทิพรส FC บอกมาไม่ต้องซื้อกาว กันคลายนะครับ ใช้ตัวนี้ดีที่สุด พอหยอดตรงน็อตปุ๊บมันจะเป็นสนิมเลยครับ เนี่ย ตอนนี้อาจารย์ออสกำลัง เจาะรูเพื่อที่จะ ใส่น็อตจี้นะครับ ไปดูกันหน่อย นี่ได้ตำแหน่งแล้วป่ะ ตำแหน่งนี่ป่ะ
มันเข้าจะวัดระยะแล้ว
อันนี้อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เราต้องใส่ข้างหนึ่งให้ได้ก่อน แล้วค่อยดึงทีละเม็ด ฝั่งนี้มันตรงยังนี่ มันตรงลำเลียงหรือยัง
แล้ว
อันนี้แน่นเลยวะ
ทางนี้มันเหลือเยอะไงผมเลยเอาทางนี้
มา
ได้แล้ว
เอ็งลงไปเอานั่นมาเจียตรงนี้แหละ เอาลูกหมูมา ผมจะเจียให้ โอ้อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมนี่ อด
ทำใหม่ เชื่อมด้วยเลย มันราวมาแล้ว
ไหนดูสิ จานอดเจียยังไง นกสวาน โอ้ย อย่างนี้ไม่เข้าหรอก มันไม่ได้ศูนย์ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย มันไม่ได้ศูนย์ นี่ เดี๋ยวจะเจียใหม่ครับ ตรงหน่อยด้วย
กลัวแต่มันโดนเกลียวแหละ มันเต็มเกลียวพอดี กลัวแต่มันโดนเกลียวนะ ได้เลย
ได้ไหม
เนี่ยปลายมันเวียง
ไม่เห็นบ้านแต่อด อันนี้มันได้แล้ว เอาตัวนี้แหละใส่ อะไรยัดไปข้างในหน่อย อันนี้มันได้แล้วเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้มันเป็นหลุมแล้วเนี่ย
ให้มันเข้าอยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ตัวนี้ ใส่น้ำปลาเลย หมุนเข้าไปเลย นี่พอดีเลย FC บอกว่าให้ใส่น้ำปลาครับ นี่ ทิพรส เอ้ยกลิ่นหอมแท้ ไหน เนี่ย นี่ใส่ไปแล้ว โอ้หอมคัก ดีกว่ากันคลายก็นี่แหละ ทิพรสนี่แหละ น้ำปลาอะไรก็ได้ครับมันจะทำให้เป็นสนิม หมุนเขาอะไรวะนี่ นี่ เขาอยู่ เรียบร้อย ออดมุนอัดอะไรนี่ออด มุนอัดอะไรนี่
จะรู้ไหม
ไม่รู้หรอกหนาอยู่ อยู่แน่นอน
อีกไหม ตัวนี้มันมีแต่รูดดิไม่มี ขาด
เอาละวะ พอแล้ว เทน้ำปลาจังหน่อย
ธรรมดามันจะมีตัวเมียข้างบนอีกรอบนึงตัวเก่ามันเชื่อมตัวเมียอยู่ข้างบนไง เชื่อมตัวเมียแล้วก็คันบีบ
ไม่ต้องตัวเมียหรอก <laughs> เจอน้ำปลาอยู่แน่ ผมเชื่ออยู่ว่าอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นสนิมครับ อย่างดีเลย ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับได้ยินครับ <coughs> ครับ รุ่นไหนเนาะ โกเบโก้ไหน มาร์คทีเหรอ อยู่ครับ รถอยู่บุรีรัมย์ครับ
เดี๋ยวเจาะนี่ก่อน
ครับ
ครับ
ใช่ พี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ใช่คันที่ผมรีวิวที่จอดอยู่3คันนั้นไหม ครับ
ครับ
ครับ รถอยู่บุรีรัมย์ครับพี่ ครับ อะไรนะ โกเบเนี่ยนะ เขมรเขาเอาอยู่บ่ เขมรเอาแต่แคทไม่ใช่นี่ อ๋อโกเบโก้ก็เอา เพราะว่า ซื้ออะไรนะ อ๋อผมเห็นเขมรเขาเอาแต่แคทไงเพราะว่าโกเบเขาว่าเขาไม่เอา บ่ อ๋อครับครับ ได้ครับได้ครับถ้ามาก็โทรบอกผมเด้อ ได้ครับครับผม ครับครับ ครับ นู่นน็อตลงไปข้างล่างออด ฮะ ครับ นี่
กระดาษรุนเลยบ่
ต้อง ฮะ
กระดาษรุน
เออ จ้าได้เลยปิ้งเลยให้เต็มเลย นั่นแหละ ซึมไหม
ไม่ซึม
กันไกลนี่เคยใช้แล้วไม่อยู่หรอก โอ้ออกนี่เลยเห็นไหมอยู่แน่นอนแหละ ชิ้นนี้มันจับหมดนี่ซึมมองนี่ ซึมมอรูข้างนี่ตรงนี้ทำไมมันไม่ซึมวะ
แน่น
ขอบคุณ FC มากครับโทรมาบอกครับ อันนี้ผมเชื่ออยู่ สูตรนี้เชื่ออยู่ ว่าอยู่แน่นอน นี่ เนาะ ที่รัดนะหัวจะหน่อย รัดหัวมัน แล้ว เรียบร้อยไม่ต้องเชื่อม ตอนแรกจานออสว่าจะเชื่อมตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ให้เชื่อม ถ้าเชื่อมมันจะขาดตรงนี้แหละ เขาบอกมานะ เพราะว่าของเขาขาดไป3 รอบแล้ว อันนี้ก็เขาบอกมาครับประสบการณ์เขา ก็เลยทำตามครับ
อ๋อเพลาขาด
เอ้า อันนี้ในเลี่ยมออส
ไม่ถึง
ฮะ
ริมอยู่นี่
อยู่นี่แสดงว่าใส่จากข้างใน
ใช่ เพราะมันชนในนี่ไง
นี่เสาะมาตลอด น่าจะอยู่นะ นูจานออส นู เรียบร้อย เก็ตแล้ว ตัดออกแล้วเนาะ ตรงนั้น ชนนิดหน่อย ตัดออกเยอะเลยนี่ยังตัดออกอีกยังลายเลย ไปหากินข้าวกัน โอ้หอมจะกินน้ำปลาเลยครับ น้ำปลาตราทิพรส แชร์ประสบการณ์นะครับใครที่มีประสบการณ์ก็ แชร์มาครับบอกมาหน่อยครับ นี่ก็ดีนะครับที่ คนที่เคยทำมาก่อนเขาก็บอกมา มันก็ได้ความรู้กันครับบางคนก็ไม่รู้ ซื้อน้ำยากันคลายมาเนี่ย150 บาท ผมเคยซื้อมาใส่แล้วอ่ะไม่อยู่ปีที่แล้ว น็อตจี้นี่ ปลิวหายเลยอ่ะ ใส่น้ำยากันคลายอัดไปจนเต็มแล้วก็หมุนจนแน่น เกี่ยวได้ประมาณ2 รอบ น็อตกระเด็นหายเลย ไม่อยู่ครับไม่อยู่ อันนี้ผมเชื่ออยู่ว่าอยู่ครับน้ำปลานี่แจ๋วเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แชร์ประสบการณ์กันไป สวัสดีครับ